คุย กะเข้ามาเช็คอินได้เจอจนได้อะเจอจนได้อะ เจอจนได้อะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไงดี
พี่แจ็คสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
อันนี้มีอะไรกันเหรอพี่เห็นน้องทักมาบอก
น้องเองตอนแรกพี่จะซื้อ front sight แหละแต่ว่าหลังๆมาตอนแรกคุยเรื่อง front sight แต่ว่าหลังๆนี่ควักอาวุธใส่พี่ละ
ฮะ อ่า อ่า
แต่เราไม่ได้ตั้งใจควักหรอก
เอ้ารอบที่แล้วที่ตีน้องผมมีเหตุการณ์นึงนี่ที่น้องผมแค่ควักอาวุธอะคุณก็ตีอะนี่
ไม่น่ามีมั้งเรื่องนั้นน่ะ
พี่เกตครับพี่เขาบอกผมโกหกอะพี่เรื่องเนี้ย
มีครับตอนที่ควักอาวุธอ่ะ
ไม่น้องมันไม่ได้บอกว่าพี่โกหกน้องมันบอกว่าพี่อะเข้าใจผิด
มันมีดิ
ไม่ครับเมื่อกี้ยกซดบอกผมโกหกครับ
ไอ้ไม่ได้บอกโกหก
ก็คือจะบอกว่าพี่ผมสร้างเรื่องเหรอครับหรือยังไง
ไม่ได้สร้างเรื่องอันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนี่ไง
จะบอกว่าผมคือตัวแต่งเรื่องเหรอ
ไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ก็สลับกันบ้างครับ ลองเป็นคนโดนดูบ้างอะ จะได้รู้สึกไง
มีมั้งเหมือนมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่แบบว่าใครควักอาวุธแล้วพี่โดนแทงอยู่ที่แลนด์อ่ะ แค่ควักอาวุธเฉยๆเอง แต่รู้ว่าเป็น SMD อ่ะ
อันนี้ถ้าเรื่องมันเคยเกิดแล้วผมว่าเราน่าจะเคลียร์ไปแล้วนะพี่เกต
ไม่แต่เมื่อกี้แจ็คคุยกับไอ้ใครนะไอ้จูดี้มันดีนะก็บอกว่าเออนะมึงก็ขอโทษพี่เกตดิมันบอกผม มันไม่ขอโทษอะทำไงก็ไม่ขอโทษอะมันบอกมาแค่มาขายของอะแค่นั้นเอง
เออกูคุยเรื่องนี้เรื่องที่แบบ ที่ถามว่าเอ้ยกิจกรรมมึงได้บัฟป่ะอะไรเงี้ย บอกว่าไม่ได้บัฟครับพี่ตอนแรกพูดว่าไม่ได้บัฟนะ
อ่า
กูถามรอบสอง บอกว่าเอ้ยผมกลับตัวแล้วครับพี่ผมไม่ได้บัฟแล้วครับผมเลิกบัฟแล้วตั้งแต่จบอะ
ไม่ใช่มันอ่านไหมมันอาจจะพูด
ไม่ผมก็เลยบอกว่าให้ขอโทษพี่เกดดิถ้างั้นอะถ้ามึงคิดว่ามึงกลับตัวแล้วมึงก็ต้องขอโทษได้ดิเรื่องแค่คำขอโทษเอง ไปไปมาก็เดินแบบเอ้ยผมแค่มาขายของครับพี่ผมแค่มาขายฟอนต์ไซส์นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น แล้วก็สุดท้ายควักอาวุธใส่
ไม่คือน้องมันกลัวไงแจ็คน้องมันกลัวไงตอนเนี้ยน้องมันกลัวกันหมดแล้ว
กลัวอะไรครับ กลัวอะไรครับ
กลัวแจ็คกระทืบไง
ไม่ใช่ก็แค่ขอโทษพี่เกดนี่มันต้องกลัวอะไรอะ
ไม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
กลัวเลยกลัวเลยกวนตีน
ไอในส่วนของเรื่องไอจูดี้กับพี่เกตอันนี้เราคุยกันไปยังส่วนตัวค
ยังไม่ได้คุยครับ
ุยไปยัง
ไม่ได้คุยไม่มันคนละมันไม่เกี่ยวกันไอ้เรื่องนั้นอะ
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันคนละไอ้นี่กูพี่เอาเรื่องนี้เรื่องที่มันด่านั่งบัฟนั่งบัฟไปที่อะไรเงี้ย
อ้าว
แค่นั้นแค่ขอให้ขอโทษแค่นั้นเอง
เอาดีไปพี่แจ็คเขาขอแล้วพี่แจ็ค
ไม่ใช่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมาควักอาวุธใส่อีกตอนแรกขอโทษไม่ขอโทษแล้วก็มานั่งควักอาวุธใส่อีกหลังจากเหตุการณ์ที่บอกให้ขอโทษก็นั่งควักอาวุธใส่อีกไม่ตั้งใจตรงไหนครับเหตุการณ์มันลงเอยเกิน
ไม่ก็เขาไม่ได้ตั้งใจไงแจ็ค
พี่เกตพิมพ์มาบอกผมเนี่ยว่ามีหมาพันจูดี้มาควักอาวุธใส่แก๊งดับเบิลเฮด ผมรีบมาให้ไวเลยหมาตัวไหนวะ ไหนแลบลิ้นให้ดูหน่อยดิหมาตัวไหนวะ
โอ้โห
ไม่ต้องรับลิ้นก็น่าจะรู้นะเห็นมีหู
อยากฟังเสียงวะอ๋อไอ้นี่ป่ะที่มีหูนี่ป่ะใช่ตัวนี้ป่ะ
มีหูตัวเดียว
พี่เราเคยโดนใช่ไหมครับพี่เกตเรื่องที่ควักอาวุธอะ
เคยครับที่แลนดำ
โอเคยกโซจำได้นี่ยกโซต้องจำได้นี่
เหมือนน้องควักแล้วก็โดนแทง ทุกคนน่าจะยังไม่อยู่มั้งแต่ฟ้ามันรู้อยู่แล้วฟ้ามันอยู่
ไม่ นานแล้วมั้ง ต้องถามฟ้า
เอาฟ้าอยู่ใช่ไหม
เรื่องไหนพี่
ที่แลนที่ควักอาวุธแล้วโดนแทงไงแต่นี่มันควักอาวุธแต่พี่ไม่ได้แทงไงแต่ก็ถามบอกมาแล้วถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ให้จบบอกผมต้องไปแล้วครับผมต้องไปแล้วครับเออ
เรื่องควักอาวุธไง จะหนีอย่างเดียวแหละจะหนีแบบหนีอย่างเดียวโทรศัพท์มาก็ไม่สนใจพี่นะไปคุยโทรศัพท์เฉยเลย ใครให้มึงกระซิบวะ
น้องมันกลัวไงแจ็คน้องไม่อยากพูดอะไร
ไม่คือน้องมันงงอยู่พี่
ไม่ถ้ามึง จะคุยกับกูมึงก็ต้องเปิดใครมึงกระซิบวะใครอนุญาตมึงอะ
เออ ทำนิสัยเป็นหมาเลยนะมึงแลบลิ้นอยู่ข้างหูพี่ตัวเอง
มึงจะเลียหูไอ้ฟ้าทำไมวะไอ้สายฟ้าเนี่ยเลียหูยกซดสายฟ้าทำไมมึงพูดกูเนี่ยคุยเป็นแมนผู้ชายเนี่ยมานี่
เออ
พูดเลยดิว่าเราไม่ได้ตั้งใจไม่อะไรพูดเลยดิ
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับผมบอกไปแล้ว
เสียงสั่นทำพี่อะไรไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
ตบบ้องหูแม่งเลยเหี้ยหมา
เอาไงก็จากแค่คำซื้อฟอนไซต์ก็มาขอโทษ ขอโทษเสร็จไม่จบมาควักอาวุธต่อ สภาดีกว่าผมว่า
ไม่ต้องถึงสภาได้เราคุยตรงนี้ก็ได้แจ็ค
<laughs>
ไปสภาไปทำอะไรอะสภา
ก็ไปเล่นเรื่องนี้แหละครับ
โอ้ยเรื่องนี้เราคุยกันได้ใช่ไหมพี่เกต
ไม่น่า work มั้งครับผมว่าต้องเอาให้จำหน่อยครับเอาให้จำหน่อยจะได้แบบเวลาดับเบิลเฮดเรียกจะได้มาไง ถ้าไม่งั้นก็ไม่มาอย่างเงี้ยแหละก็เมินไปเรื่อยโกนตีนไปเรื่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปสภาดีกว่าผมว่าพี่เกตไปคุยสภาไหมครับพี่ ได้ไหม
ผมไม่ต้องถึงคุยหรอก ก็ดีมันก็บอกผมผมก็รีบมาเลยนะ
อย่างต่ำนี่มี50ไหมครับพี่ต่ำๆนี่ก็50ไหม
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องไงแล้วควักอาวุธใส่ไม่รู้เหมือนกันว่าไง
น่าจะ50
แต่อันนี้เราก็คุยกันอยู่นี่ไงเราก็อธิบายอยู่ไง
เพราะ เรื่องยังเคลียร์กันไม่ แต่ว่าสภาเขาน่าจะรู้เพราะว่าตอนที่คุยสภาพี่ก็บอกอยู่แล้วเรื่องมันยังเคลียร์กันไม่จบ
อืม
ไม่แต่ว่าถ้าพี่เกตจะเอาเรื่องนั้นน่ะแต่ในความหมายของผมอะก็เหมือนที่ผมโดนก็คือเหมือนตอนนั้นจูดี้มันก็ควักอาวุธเหมือนกันนะพี่ เหมือนตอนนั้นน่ะที่มันจะแทงเพื่อนมันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะหน้าสภา ก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะพี่
เจ้าตัวบอกไม่อยากมีปัญหาแต่มันก็ควักอาวุธเสร็จพอควักเสร็จนะไม่ได้แบบเอ้ยพี่ขอโทษหรืออะไรนะมันวิ่งวิ่งหยิบโทรศัพท์ไปพี่ก็บอกว่าสรุปสุดท้ายมึงจะขายของก่อนใช่ปะ มันก็ยืนคุยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่อันนี้พี่เกตอันนี้ผมเป็นพยานได้
แล้วพี่แล้วไอ้หมาดีตอนที่มันควักอาวุธเนี่ยแก๊งมันมีไหมพี่หรือว่ามันอยู่กับแค่แก๊งเรา
เนี่ยมันอยู่แค่กับพี่กับพี่เกตสองคนเนี่ย
อ้าวแสดงว่าควักอาวุธใส่ไดมอนด์เฮดนี่หว่าไอ้เหี้ยหมาดี
มึงก็พูดไปดี
อะไรพี่ว่าไง
ๆไปก็เราไม่ได้ตั้งใจไงนะตรงนั้นน่ะเออ
มึงก็อธิบายเขาไปเลยว่ามึงไม่ได้ตั้งใจหรืออะไร
ไม่
มึงอธิบายตอนแรกตั้งแต่แรกเลยมึงอธิบายให้หมดเลยเนี่ยเขาอยู่กันแล้วเนี่ยเอ้า
ผมก็ขอโทษเขาไป เออ
ไม่คือผมบอกไปแล้วว่าผมมากดผิดจริงๆผมแล้วผมก็รีบไปโทรศัพท์แล้วพอมาบอกว่าจะคุยโทรศัพท์ใช่ไหมผมก็ วางแล้วก็มาคุยเลย
กดผิดอะไรจากตันน้ำเพี้ยอะไรสัตว์
ไม่มึงไม่ได้วางเลยนะมึงวิ่งไปคุยก่อนนะแล้วมึงค่อยกลับมาวางนะตอนที่พี่เกตพูดย้ำไปรอบที่สามนะ
ไม่ก็ผมก็ไปบอกเขาไงครับว่าเดี๋ยวขอคุยก่อน
ไม่ไม่มึงคุยต้องนาน
แล้วมึงบอกว่ามึงยอมพวกกูใช่ไหมแต่สิ่งที่มึงทำอ่ะเหมือนเมินเลยนะ กูพูดครั้งเดียวมึงต้องรู้เรื่องนะถ้ามึงยอมจริงอ่ะแต่นี่คือมึงยังไม่ยอมนะแสดงว่ามึงอยากโดนกระทืบใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่อยากโดนกระทืบครับ
แล้วมึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรแทนที่มึงจะคุยกับพวกกูก่อนแค่นั้นเอง
สงสารพี่ฟ้ากับพี่ยกว่ะเว้ย
แค่คำขอโทษนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าเลยนะแค่คำขอโทษคำเดียวนะลามมาถึงเรื่องควักอาวุธเนี่ยคือมันทำตัวมันเองนะ
ขนาดมันควักอาวุธผิดมันยังไม่ขอโทษเลยฟ้าคนของฟ้า
เออมันเลยบอกเอ้ยกดผิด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 
เออผิดผมต้องไปก่อนครับผมต้องไปก่อน
กดผิด ผมต้องไปแล้วครับกดผิด
คือถ้าคนมันไม่อยากมีปัญหาจริงๆอ่ะเออพี่ผมขอคำขอโทษอ่ะมันออกจากปากมันจะตายเหรอกูถามหน่อยออกจากปากมึงแล้วมันจะตายเหรอ ฮะ มันออกจากปากมึงไม่ได้เลยเหรอคำขอโทษอ่ะ
มึงเผลอเห่าอ่ะ
ขนาดมึงควักอาวุธผิดมึงยังไม่มีคำขอโทษเลยมึงเดินเดินเดินไปคุยโทรศัพท์ตรงนู้นอ่ะท้ายรถตรงนั้นอ่ะชิลจัดเลย
เฮ้ยรถพี่เกตรถ
แล้ว กูก็บอกมึงแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวมีปัญหาหรอก
เรียบร้อย
มึงแม่งเผลอหลุดเห่าออกมามึงก็แค่ขอโทษอ่ะ มึงจะฟอร์มอะไรวะ
กูรู้ว่าในใจมึงอะไม่อยากพูดที่อะไรหรอกใช่ปะล่ะมึงกำลังหมั่นเคี้ยวอะแต่มึงทำไม่ได้ไงตอนเนี้ยมึงกะโหลกอะมึงก็ต้องมอบเว้ยก็คือมึงกะโหลกอะ
เออ
มึงก็ต้องมอบเว้ยกับคนที่เก่งกว่า
มอบดิมึงมามอบดิไอ้น้อง เหี้ยหมาเลียตูดมามอบดิ
เรื่องอะไรน้องเรื่องอะไร
ไอพี่
น้องไม่ได้ตั้งใจอ่ะแจ็ค
เข้าใจน้องไม่ตั้งใจแต่ว่าแสดงว่ามันก็ตั้งใจที่ไม่ขอโทษไงเข้าใจไหมล่ะจริงไหมล่ะยก
เอาไปเกต ไม่แต่ในมุมมองเนี่ยผมเข้าใจนะมันก็ผิดจริงแต่ว่า
เฮ้ยมึงดูดพอร์ตเฮียเหรอไอสัตว์
อีกมุมมองนึงอ่ะอีกมุมมองนึงอ่ะมันก็แจ็คฟังก่อนดี
ใครให้มึงดูดวะ กูแพ้บุหรี่กูแพ้ควันบุหรี่น่ะเอ้ยแพ้ควันบุหรี่น่ะไอ้มี่เคลียร์ให้น้องด่ามันดิ พี่แพ้ควันบุหรี่วะน้องด่ามันดิมี่
ไม่อันนี้ก็ฟังผมก่อนสิก็เหมือนกับว่าคือน้องตอนเนี้ยมันก็กลัวไงเพราะว่าผมก็บอกน้องว่าเออมีอะไรก็คุยกับเขาดีๆถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าไปให้เขาเห็น
มันคิดว่ายังเฟี้ยวอยู่ไงเหมือนตอนแรกอะยังคิดว่าแบบยังมั่นใจอยู่น่าจะมั่นใจในแก๊งอยู่ปะ
ไม่น่ามีนะไม่น่ามั่นใจนะพี่เอ้ย
ยกกับพูดได้แต่สิ่งที่มันทำกับพี่มันไม่ใช่แบบนั้นไง
โอ้โห
คือมึงจะโชว์อะไรไว้บ้า
ผมฟังมาเนี่ย ผมฟังมาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องดีนะสำหรับคนในแก๊ง SMD ชุดเนี้ย มีแต่เรื่องเหี้ยๆทั้งนั้นเลยนะ ผมเข้าใจสายฟ้ากับยกซดนะผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะ
อันนั้นนายอมรับอันนั้นนายอมรับ
ว่าแบบไม่อยากมีปัญหาอะไรเงี้ย
ว่า
แต่สายฟ้ากับยกก็ก้มอ่ะก็คือไม่อยากเล่นคือไม่อยากเล่นอ่ะก็ทำตัวให้มันไม่อยากเล่นจริงๆอ่ะแต่นี่คือยังเก๋ายังเหี้ยแบบยังเมินยังนู่นนี่นั่นอยู่เลย
อะ ไม่รู้ เดนที่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกมุมนึงนะเนี่ยไอ้ที่มือไอ้ที่มันไม่พูดเนี่ยมันกลัวมันพูดอะไรไปกลัวแบบมันเคี้ยวไง
มันไม่ได้กลัวมันไม่ได้กลัวมันกวนตีน
มันกลัวแจ็คเชื่อดิ
ใช่ไหมโปโลตัวนี้กวนตีนไหมตัวเนี้ย
มันกวนตีนพี่เฮียเนี่ยมันชอบกวนตีน
บักมี่ตัวนี้กวนตีนไหม
ถ้ามันชอบล้อหลอก
อันนี้ให้ทายน้องเปล่ายก
ไม่ได้ให้ท้ายโอ้โหพี่เอ้ยถ้าผมไม่ท้ายผมมันเล่นไปแล้ว
ชอบแลบลิ้นอ่ะพี่ยกให้ท้ายมันได้ไงวะพี่มันชอบแลบลิ้นพี่ก็รู้ไอ้เฮียเนี่ยโห
พี่ อ้าวกับพี่ไม่ได้ให้ท้ายมันผิดก็ว่าผิดตามจริงพี่ก็ไปด่ามันตลอด
พี่ก็รู้อยู่มันคือไอหมาดีมันชอบแลบลิ้นใส่คนอื่นแลบลิ้นใส่แก๊งผมเมื่อกี้ก็ให้มันขอโทษ
เออ
ปลายมันหกเต็มตีนผมหมดแล้วเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จนได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนเริ่มมาเยอะเนี่ย
เออ
โปโลมันเลียตีนโปโลเลยเหรอโปโลเกินไหม
ไอ้ดิมึงจะไม่จะพูดกับพี่เขาไหมดิ
ก็มาขอโทษดีไอ้จักรดี้
ที่เดิมที่นอก
คามาดิคามาดิ
ไม่ต้องการแล้วครับขอโทษนะครับตอนเนี้ย
มันไม่ต้องการไปสภาเดี๋ยวพี่แกไปสภาเดี๋ยวพี่
เสียเวลา
โอ้ยโอ้ยผมขอโทษครับผมกดผิดครับพี่
เห็นปะเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นปะ
ไม่
ขนาดพี่ยกเห็นปะ
เอาอีกแล้วเห็นปะเอาอีกแล้วเห็นปะ
ไม่ถ้ายกอะเออเนี่ย
เห็นปะ
ไม่ใช่มัน
แค่ขนาดยกมันยังรู้เรื่องอะขนาดเมื่อกี้
เอาอีกแล้วเห็นปะ เห็นปะยังขอโทษเลยเห็นปะเห็นยังขอโทษเลย
ไม่มัน
ขนาด
ปะเห็นปะยังขอโทษทันทีเลยเห็นปะ
เออย่อด้วยนะ
เห็นปะเห็นปะ
โอ้ ยพี่ขอโทษ
เห็นปะ เออเนี่ยเขาเรียกของแท้เนี่ยกดผิดของแท้อะไรเนี่ยเอออ้าว
เออ กดผิดแล้วขอโทษโคตรไวอ่ะ
นี่กดผิดวิ่งไปคุยโทรศัพท์ขนาดบอกมึงกดควักอาวุธทำไม
มันยืนอยู่ตรงนี้มา10 วิครับก่อนมันจะวิ่งไปอ่ะมันยืนคุยอย่างนั้นอะแล้วก็มือในมือถือมีดอยู่นะแล้วก็โทรศัพท์ไปด้วยนะครับผมผมอยู่กาลาดคาสิโนครับ แล้วค่อยวิ่งออกไป
ถ้าเรื่องแบบเนี้ยผมก็อยากให้คุยกันตรงนี้ให้จบนะพี่ เย็ดแจ็ค
ไม่ผมคุยไปแล้วคุยดีๆไปแล้วไงคุยดีๆไปแล้วไงไม่ใช่ผมไม่คุยดีๆนะคุยดีๆไปแล้ว
มันฟอร์มมันหนาจะตาย
เอาไว้พี่พร้อมใส่ไหมครับของเราคืนเนี้ย
ตีได้อยู่แล้ว มัน
แต่ผมไม่พร้อมอยู่แล้วผมไม่พร้อมอยู่แล้วคนผมก็ไม่พอหายไปกันหมดแล้วนี่
ก็ไอหมาไม่พูดครับไอหมาขอโทษไม่เป็นไอหมา ไอหมาดีอ่ะ
ผมถามไปนะว่าอยากให้แก๊งเดือดร้อนหรอมันก็บอกไม่อยากแต่มันก็ไม่ทำ
อาถามฟ้ากับยกอะไรตั้งแต่เรียกมาคุยตั้งแต่แรกอ่ะมันได้พูดอะไรแบบเออพี่ผมขอโทษจริงๆผมควักอาวุธผิด เนี่ยมีปะ
อย่างดีเอาสิดีเหรอผม
ก็ถึงพอไงมันมีอีโก้ไอ้แค่เนี้ย
เนี่ยตอนนี้ยกซดกับสายฟ้าพูดขอโทษหรือว่าอะไรกันเมื่อกี้มันก็ยังเมินเลย ยังไม่พูดเลยดูดิ
อีโก้มันเยอะ
ไม่งั้นจะไปคุยที่ไปคุยที่สภาละทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวก่อนแจ็คคุยตรงนี้แหละไอ้ดีเอามึงไปพูดมึงพูดกับเขาดีๆเนาะ
ดีมึงก็ขอโทษเขาไปเลย
หลายพูดแล้วนะประมาณ3-4พูดนะนั่นได้เสียเวลา
หลายพูดแล้วนะ
สภาดีกว่าพี่สภาดีกว่า
หลายพูดแล้วนะหลายพูดนะยกซดพูดหลายพูดแล้วนะ หลายพูดแล้วนะ
ส่งสารพี่ฟ้ากับพี่ยกว่ะเฮ้ย
ไอ้ดี
เอาอีกแล้วเหรอวะ
ตอนนี้ชื่อเต็มเลยตอนนี้ไอหมาดีเปล่า
มึงก็ขอโทษดีมึงก็ขอโทษ
ไม่
คืออะไร
คือผมจะ
คืออะไร
อธิบายอะไรเขาให้มึงทำอะไรอธิบายอะไร
คืออะไร
ขอโทษดี
ไม่ผมจะอธิบายที่ผมไม่ขอโทษไปตอนแรกไงคือผมอธิบายเหตุผลของผมอยู่แต่สุดท้ายผมก็จะขอ
อะไรมึงพูดอะไรไอ้ดิมึงพูดอะไร
เฮ้ยมึงฟัง
อะไรมึงไหนบ่า
มึงฟังคนนำจริงปะวะ เนี่ยคนนำแก๊งมึงพูดมึงยังไม่ฟังเลยอะแล้วมันจะบริหารมึงยังไงวะ
บ้า
พูดไปโลด
งั้นก็ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดครับที่ควักอาวุธก็ขอโทษนะครับที่ทำให้เข้าใจผิด
รับแค่เรื่องนี้ใช่ไหมครับเรื่องที่มันด่าในกิจกรรมนะเรื่องความอาวุธเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน
คือสภานะพี่เรื่องความอาวุธ
เดี๋ยวคุยสภาหลังลีก็ได้
คือสภาหลังลี
โอ้ไม่ต้องไปถึงสภาหรอกก็คุยตรงนี้แหละแจ๊ค ก็ไปคุยสภาไงผมพูดผมไม่พร้อมอยู่แล้วล่ะ ผมอยากให้มันจบตรงนี้ไง
ไอพี่ตีไปตอนนี้มันพวกผมมันก็ไม่มีคนพี่ให้ผมให้เต็มที่เลยไม่เกิน20 คนอ่ะ
ก็จะตีก็จะตีก็จะตี ดีเลยได้ไม่ต้องตามคนเยอะตาม38ก็พอ
มันไม่ถึงไม่มีไม่ถึง
อยากกด
9
อยากกดขอกดได้ไหม
นี่ค่อยกดก็ได้รอพร้อมก่อนก็ได้
ขอกดได้ไหมครับ
เดี๋ยวกดเลยแจ๊ค
ผมอยากตีงูให้ตายอ่ะ
กดแค่นี้ก็ดิ้นจะไม่รู้จะดิ้นยังไงแล้วแจ๊ค
มันยังไม่ตายไงมันยังดิ้นอยู่เลยตอนนี้มันยังไม่ตายไง
เอาหน้ามันดิ้นมันก็ไม่แว้งกัดหรอกแจ็คเชื่อยกดิ
โอ้กี่รอบแล้วคำพูดนี้กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
ไอ้เรื่องนี้เวลาไม่มีอะไรอ่ะคือมันก็ไม่มีอะไรจริงๆนะยกบอกอ่ะ บางที
ยกแล้ว
ก็ไม่ได้รู้ไง
พี่ถามหน่อยว่า คนของเองมันมีอีโก้ปะ
จริงนะพี่ยก
ถามว่ามันอีโก้มันก็มีอีโก้แต่ว่าก็แบบว่าก็บอกน้องเตือนน้องอะไรไปอยู่แล้ว
ไม่มันคุยดีอ่ะมันคุยดีได้เว้ยเมื่อกี้แจ็คกับพี่ก็คุยดีนะแต่มันก็กวนตีนนะล้อหลอกนะผมแค่มาขายของครับผมก็แค่มาขายของผมต้องไปก่อนครับผมไปก่อน
เออ
เนี่ย
ใช่มันจะหนีอย่างเดียวเลยแต่พอยกซดกับสายฟ้ามามันก็
แต่ว่าคนที่อยู
ดูดิ่
กับผมอะน้องน้องที่มันอยู่กับผมอะคือตอนเนี้ยผมรู้ดีว่ามันกลัว มันไม่อยากพูดอะไรไปเยอะ
มันไม่ได้กลัวอย่าล้อหลอกมันไม่ได้กลัวอย่าล้อหลอก
มันกลัว
พี่ยก
เชื่อแจ็คเชื่อดิก็อยู่ด้วยกันว่าไงโท
แค่มันพูดอ่ะก็ล้อหลอกแล้วมันควักอาวุธเลยนะพี่ว่ามันใช่หรอ
มันก็ไม่ได้ตั้งใจควักไง
แต่ถ้าพี่ควักผิดพี่ขอโทษนะแต่มันเงียบนะ มันไม่พูดอะไรเลยนี่
เอางี้ไม่อยากให้ผมตีใช่ไหม
อะไรนะแจ็คว่าอะไรนะ
ไม่อยากให้ผมตีใช่ไหมครับไม่อยากให้แก๊งดัมเฮดตีใช่ไหม
ใช่
มีข้อเสนอหนึ่ง แล้วดัมเฮดเลิกยุ่งเลย
ไอข้อเสนอแบบไหนอีกล่ะ ไหนมาสิ
ไปยุบแก๊งดิ
โอ้ ไปยุบแก๊งนะถ้าเรื่องไปยุบแก๊งเนี่ยมันก็
ถ้าไม่ยุบ เดี๋ยวตีวันนี้เลย
มันยุบไม่ได้หรอกแก๊ก
งั้นเดี๋ยวหลังรีเจอกันที่สภาเดี๋ยวหลังรีเจอกันที่สภา
ยุบมันก็เสียบ้านเสียอะไรไม้ก็คุยกันตรงนี้แจ็คเออะแจ็คก็ร้องสภาตลอดแจ็คคุยตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ผมไม่นี่ไงผมก็ทำตามสิ่งที่ผมพูดไปไง
อ่ะรู้อ่ะทำตามสิ่งพูดพูดว่าอะไร แจ็คพูดว่าอะไร
ผมเอาได้มีแตกอะ
ก็รู้แตกแค่นี้มันก็แตกแล้วแจ็ค
ยังไม่แตกต้องยุบก่อน
มันยุบไม่ได้หรอก
ไม่ยุบยุบไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหลังรีคุยกันที่สภา
ก็คุยตรงนี้สิแจ็คทำไมต้องร้องสภาตลอดเลยแจ็คเออมันเรื่องใหญ่
โอ้ เรื่องใหญ่นะพี่ยก คุยกับสภาเรื่องใหญ่นะพี่
มันเรื่องเล็กแค่นี้คุยกันตรงนี้ก็ได้แจ็คจริง
ถ้าไม่ยุบน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยว่ะพี่ยก
ๆเออเอาจริงเออะก็ร้องสภาร้องสภาไม่เหมือนพี่เกตนะพี่เกตเขาพยายามที่คุยตรงนี้ให้มันจบเลยนะ
ก็คุยดีๆแล้วครับคนในแก๊งโยซดคุยดีไหมล่ะ
ไอ้ดี้ มึงจะเคลียร์อะไรมึงก็รีบเคลียร์ดิน้อง
ใช่พี่ยก
หลังรีเจอกันแน่นอนครับผมบอกเลย
หลังรีดีกว่าพี่ยกผมว่า
ไอ้ว่าคุยตรงนี้ก็ได้เหลือตั้ง11 นาทีมันจบได้นะตรงเนี้ย ตีไปคนไม่ครบมันจะหนุกเหรอมันจะหนำใจเหรอ
ไม่ได้เอาสนุกครับไม่ได้เอาสนุกเอาแบบเอาสนุกตัวเองคนเดียวอยู่แล้วไม่ได้เอาสนุกคนอื่นอยู่แล้วเอาสนุกแค่แก๊งดัมเฮดคนเดียวอยู่แล้ว
ก็รู้อยู่ก็นั่นแหละก็ถึงยกถึงมาขอนี่ไง จะมีข้อเสนออย่างอื่นไหมทางอื่นอะไรอย่างนี้ไหมแจ็ค
ข้อเดียวเลยครับยุบก็คือเลิกยุ่งเลยใช่ไหมครับพี่เกต
เอ้า
เลิกยุ่ง
ยุบเลิกยุ่ง
จนกว่าจะกลับมาทำใช่ไหม
ครับแล้วแต่แจ็คเลยน้องชาย
ได้ครับพี่ได้
ไม่แจ็คฟังนะถ้าสมมติว่าแจ็คให้แก๊งยกยุบเนี่ยรถก็หายบ้านก็หาย
ก็ set zero ไงครับ
น่าจะไม่ได้นะถ้าเรื่องนั้นน่ะแต่ว่าอยากลอง
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ก็เรื่องนั้นเลยก็มีสองตัวเลือก แค่นั้นครับ
อ่ะสองตัวเลือกอ้าวสองตัวเลือกไหนอีกอะ
ก็ตัวเลือกแรก
ตอนแรกบอกมีเรื่องเดียว
ก็ตัวเลือกแรกก็คอกอาวุธไง ตัวเลือกที่สองก็คือยุบแก๊งถ้าไม่ยุบแก๊งก็โดน
แล้วฮะ งงว่ะยกงงว่ะ
ไม่ต้องงงครับ
ควักอาวุธ ควักอาวุธเรื่องแรก
ใช่
เรื่องสองยุบแก๊งอันไหนบอกมีข้อเสนอสองเรื่องสองเรื่องเดียว
ไอ้จูดี้มีอาวุธอะไรบ้างอ่ะ
อุ้ย
ดีมีอะไรบ้าง
มีมีดไม้ปืนบอกสามสนับบอกสามครับ
เออ set zero ได้ปะทางนั้นข้อเสนอที่สามอะ set zero คนเนี้ย
อ่ะพี่ยกง่ายๆเลยคนเดียวนะพี่ยก
ไม่เดี๋ยวพี่ผมว่ามันหนักไปอ่ะพี่
อ้าว
ที่ถือว่าผมขอ
แล้วแก๊งอะ
ให้น้องมาแล้วกัน
แล้วแก๊งไม่หนักเหรอ
ไม่อันนี้ผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจแต่ว่ามัน
มึงเลือกเอาหลัง
เรื่องนิดหน่อยเองอะ
เอางี้มึงเวลา10 นาทีอะ เลือกเอาว่าจะเอาอาวุธมัน set zero หรือว่าจะเอาแก๊งมึงแตก
เอาง่ายๆก็ถ้าเลือกก็ผมไม่ยุบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ให้น้องอาวุธหายด้วย แต่อยากให้
เฮ้ย
มีเรื่องอื่นเสนอได้ไหม
คน แม่งแพ้แม่งต้องไม่มีสิทธิ์พูดนะเว้ย
เอาแต่คนแพ้จะไม่มีสิทธิ์มันก็ต้องมีสิทธิ์เจรจาสิแจ๊ค
ก็เข้าใจแต่ว่ามันขอเยอะไปอันเนี้ยไม่เอาอะไรเลยไม่ได้นะ
มัน มันไม่ได้ขอเยอะนะแจ็คมีทางอื่น
ไม่เอาอะไรเลยไม่ได้นะไม่เอาอะไรเลยไม่ได้นะผมบอกก่อนนะ
ลืก แต่ที่เอาอะไรเลยมันไม่ได้นะแจ็คอย่างเงี้ยมัน
ก็ไป set zero มันซะ
หนักอย่างที่ฟ้าบอกอ่ะ
ก็มีสองตัวเลือกครับ
น่าจะไม่ได้อะแจ็ค
ไม่เดี๋ยวพี่แจ็คแป๊บนึงผมขอคุยกันก่อนพี่
ก็มีเวลา10 นาทีไปคุยเลยเดี๋ยวเจอหลังรีอยู่แล้ว
โอเคแจ็คก็มาเจอกัน
ได้
มาดีๆมา
ความอีโก้ของไอ้ควายเนี่ยมันทำให้พี่เดือดร้อนอ่ะ เออไอ้เหี้ยหมา
อย่าหนีนะกูบอกก่อนนะอย่าหนีนะ
แจ็คเอาร้อนนี่เอาหรือไง
ใช่พี่รอนี่พี่รอนี่เดี๋ยวเก็บรถก่อนพี่เดี๋ยวรอนี่ครับเก็บรถก่อน
แจ้งมีข้าวไหมครับพี่
ไม่มี เก็บรถที่ไหนวะ
วงแดงข้างหลังป่ะพี่ข้างหลัง ไอ้ตรงรถจอดเลย พี่เกตพี่เกตขอข้าวหน่อยครับพี่พี่เกตขอข้าวหน่อยพี่เกตจะตายว่ะ
ข้าวไม่มีว่ะ
มีข้าวปะ
แจ็ค
1774
ครับพี่
774
อาวุธหายไม่ได้อย่างเดียวนะบูต้องหายด้วยนะ
ได้ครับพี่ได้ครับก็ set zero ให้ผมพูดไปแล้ว set zero
นั่นแหละก็ลองดูว่าเลือกกับแก๊งกับตัวมันเองจะเอายังไง
ได้ครับ
เพราะมันมีจดหมายฉบับหนึ่งอ่ะมันเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายของน้องรักพี่อ่ะ
ใครครับพี่
มันเขียนเอาไว้ว่ามันจารึกเอาไว้ว่าฉบับเนี้ย ถึงผมจะไม่อยู่เป็นแก๊งแล้วผมให้พี่แจ็คตัดสินใจเป็นหัวแก๊งแทนผมแล้วกันนะครับจากตั้ม
โอ้โห
นั่นแหละครับ
ใช่เหรอพี่เกตใช่เหรอพี่
ใช่ครับ
โดแจ็ค
ว่าไงครับ
แจ็คแจ็คเดี๋ยวหลังรีไปที่สภาเลยก็ได้
อุ้ย
สภา
เอาดี
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
ยก
ครับ
จะบอกให้นะ
คิดดีแล้วนะ
คิดดีนะพี่ยกคิดดีนะพี่
คิดดีแล้วนะ
จะบอกให้นะ
อ่า
ไปสภามันไปได้นะ เขาให้ตีหรือไม่ตี มันก็อยู่ที่สภาถ้าสภาไม่ให้ตีทุกอย่างมันจะเดือดมากกว่านี้นะแค่นั้นเอง
พี่ยก
คิดเอา
ดีนะพี่
คิดเอาคิดเอาคิดเอา
เออก็ยังไงก็เดี๋ยว4 ทุ่มแหละโทรอีกทีนึงก็เจอสภา
เดียวนะพี่ยกหมาตัวเดียวนะพี่ยกคิดดีๆพี่
ได้ ได้อยู่แล้ว
สวยละหมาตัวเดียวทำแก๊งแตก